โอ้โหคุณผู้ชมครับข้าวออกรวงเต็มทุ่งนาไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ละรวงนี่คือเมล็ดข้าวนี่ออกเต็มช่อหมดเลยมองสุดลูกหูลูกตานี่คือสีเหลืองทองอร่ามสวยงามมากครับแต่กว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าวที่ออกรวงสวยงามแบบนี้นะครับไม่ธรรมดาเราจะไปถามเกษตรกรที่เป็นเจ้าของแปลงนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างครับตามผมมาครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรตัวจริงแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงโสภิตกับคุณแม่สมดีนะครับเกษตรกรตัวจริงสบายดีบอ
จ้า สบายดี
<laughs> สบายดีอยู่ผมถามนิดนึงครับคุณแม่ครับจุดเริ่มต้นของการที่มีข้าวออกเต็มรวงเยอะแยะมากมายขนาดนี้เทคนิคเป็นมายังไงครับ
แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ
เหรอครับ
จ้ะ
ปกติก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละครับ
แต่ก่อน จ้ะ
แล้วผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ดีเพราะว่าใส่ใช้ปุ๋ยเคมี
อ๋อใส่ไปเรื่อยก็
อืมใส่ไปเรื่อยพอได้รับความรู้จากศูนย์ภูพานจ้ะกิจกรรมข้าวก็มีความรู้ขึ้นก็ใส่ปุ๋ยสูตรตามสูตรเขาค่ะ
อืม
การใส่ครั้งแรกเนี่ยก็ควรที่จะมีครบนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยควรที่มีไนโตรเจนเป็นหลักนะครับ
ไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
จ้ะ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริใช่ไหมครับ
จ้ะ
พอไปอบรมมาก็เลยรู้จุด
จ้ะ จ้ะ
เลยใส่ปุ๋ยได้ถูกต้อง
จ้ะ
ว้าว
ว่าใส่ตอนไหนตอนไหนตอนแตกกอ
ครับ
ตอนตั้งท้องอย่างนี้ค่ะ
อืมตอนตั้งท้อง คุณป้าตั้งท้องหรือ อ๋อข้าวเนาะอ๋อตอนข้าวตั้งท้องว่าใส่ปุ๋ยยังไง
ข้าว ค่ะตั้งท้อง จ้า จ้า
อ่าอย่างนี้นี่เองคุณป้าสมดีครับผลผลิตเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นค่ะ
อืมแต่ก่อน
แต่ก่อนได้ไร่ละสามร้อยกิโลแต่นี้ ได้สี่ร้อยกิโลต่อไร่
สี่ร้อยกิโลต่อไร่
จ้า
โหแล้วทั้งหมดมีกี่ไร่ครับ
สิบห้าไร่
ปีที่แล้วได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ได้หกตันค่ะ
หกตันสิบห้าไร่
ค่ะ
คุณพระ แล้วต้นทุนล่ะครับ
ต้นทุนลดลงเยอะ
ลดลงเยอะเลยครับเท่าไหร่ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ต้นทุนในการผลิตข้าวลดลงครึ่งหนึ่งทำให้ เพิ่มกำไร จากการปลูกข้าวด้วยทฤษฎีการผสมผสานปุ๋ยใหม่จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับคุณผู้ชมครับ
การผสมปุ๋ยในที่นี้นะครับ ก็จะมีแม่ปุ๋ยอยู่สามตัวนะครับไนโตรเจนนะครับก็คือยูเรียเนาะ อีกอันนึงนะครับปุ๋ยตัวกลางเนาะตัวแทนของปุ๋ยฟอสฟอรัส สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับ
ในกรณีที่เราอยากให้ผลผลิตข้าวมันเพิ่มสูงขึ้นการลดต้นทุนอะไรบางอย่างในขั้นตอนของการปลูกข้าวมีอะไรบ้างครับ
กระบวนการที่ส่งผลต่อผลผลิตข้าวโดยตรงเลยนะครับ ก็คือปุ๋ยนะครับ ซึ่งปุ๋ยเองเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็มีปริมาณธาตุอาหารที่แตกต่างกันนะครับ
อ
เพืราะฉะนั้น
ม
กระบวนการที่เราทำให้ดินเนี้ยนะฮะมีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
การใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ หรือว่าการเพิ่ม พืชหลังนาหรือพืชปรับปรุงดินเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ในการจะเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินนะครับ
คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีการนำเข้าเรื่องปุ๋ย สามจุดหก ล้านตันต่อปีกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นปุ๋ยสำเร็จรูปเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านตัน ซึ่งปริมาณที่มากพอสมควร แต่ถ้าเรารู้ปัญหา เราสามารถผสมปุ๋ยเองให้ตรงจุดกับที่เราอยากจะแก้ปัญหามันก็ช่วยลดต้นทุน ทั้งตัวปุ๋ยเองทั้งค่าขนส่ง
ครับ
ทั้งการดูแลรักษาใดๆ มันลดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม อย่างกรณีที่ ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องแม่นยำเนี่ยฮะ
ครับ
อย่างน้อยนะครับก็ลด ต้นทุนที่เป็นส่วนของปุ๋ยนะฮะได้ไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
โอ้
นะครับ
เยอะอยู่นะครับ
ครับ
ถือว่าใช้ได้ในเรื่องของการลดต้นทุน
ครับ
มาถึงขั้นตอนของการผสมปุ๋ยแล้วครับคุณผู้ชมครับ สมมติว่าตัวอย่างเป็นผมแล้วกันเนาะ
ครับครับ
ไปเอาดินบ้านผมเนี่ยไปส่งที่ที่ศูนย์เนี่ยตรวจแล้ว ปรากฏว่าผลออกมาคือต่ำต่ำต่ำ
ครับ
ไม่ถึง ไม่ถึงดินนะฮะไม่ถึงตัวผมตัวผมมาต่ำอยู่แล้ว
ครับครับ
<laughs> โอเค
<laughs>
ดินเนี่ยต่ำต่ำต่ำคือค่าสามตัวนี้ต่ำหมดเลย วิธีการผสมปุ๋ยต้องเทียบหลักตารางยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า พอได้ค่าออกมานะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมต่ำทุกตัวนะครับเราก็จะเปิดดูตารางที่เป็นตารางของกรมการข้าวของพี่ปลูกข้าวไวแสงก็ได้
ครับ อ่าไวแสง
อ่าถ้าสมมุติปลูกข้าวไวแสงปุ๊บจะต้องเอาอะไรผสมกันบ้างนะครับอ่ามีสิบแปด สิบหก ศูนย์ใส่อยู่สิบสามกิโลอันนี้คือหนึ่งไร่นะครับใช่
โอเคงั้นเราเริ่มผสมเลยครับ
ครับ
พี่จำได้ไหมครับผมจำไม่ได้นะฮะ
อ่า
ผสมกันอะไรครับ
อ่าสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แปดกิโลกรัม
แปดกิโล
นะครับ
ครับอันนี้คือไนโตรเจน
ครับ
เฮ้ยทำไมพี่จำได้เก่งจังถูกไหมฮะ
เฮ้ย แม่นถูกต้องครับ
แปดกิโลครับมาจัดไปครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวผมจัดการเทเองครับ
อืม ครับ โพแทสเซียมศูนย์ ศูนย์ หกสิบอีกสิบกิโลกรัม
โพแทสเซียมสิบกิโลครับ และจากนั้นก็คือ
คนเลยครับ
ผ้าใช้ได้ไหม
ได้ครับใช้ได้เลยครับ ตรงมุมนั้นนะครับมุมนั้นมุมนั้นยังแดงอยู่เลย
นะครับ ใช้เก่ง
<laughs> ปัจจัยที่เราจะใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมและถูกต้องนะครับดูหนึ่งปัจจัยของดินนะครับว่าในปริมาณ ธาตุอาหารหลักในดินของเราเนี่ยมีอยู่มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเป็นเนื้อดินละเอียดเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ตัวที่มีสองตัวหน้านะครับสูตรไหนก็ตามที่มีสองตัวหน้าไม่ว่าจะเป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับหรือเป็น สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ในส่วนของเนื้อดินหยาบ ในเนื้อดินหยาบเราก็จะแนะนำให้ใส่ครบทุกตัวนะครับเราก็จะแนะนำให้ใส่ สิบหก สิบหก แปด สิบห้า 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 นี้ก็ใส่ได้เหมือนกันต่อมาเรื่องระยะเวลาที่ใส่ที่เหมาะสมนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยหลังจากมีการปักดำนะครับ หรือถ้าเป็นนาหว่านนะครับ ใส่ปุ๋ยหลังจากเห็นข้าวงอกเนี่ย หลังจากนั้นประมาณ สิบห้า วัน ส่วนในอัตราที่ สอง และสามในคือครั้งที่ สอง และ สาม ในการใส่ปุ๋ยนะครับ แนะนำให้ใส่ตัวที่เป็นไนโตรเจนนะครับ ก็คือในที่นี้เราใช้ยูเรีย ถ้าเป็นข้าวไวแสงที่เราปลูกนาปีนะครับ เราแนะนำให้ใส่ก่อน ยี่สิบ กันยา ก็คือก่อนที่ข้าวตั้งท้องนะครับ เอาสังเกตง่ายๆ แต่ถ้าเป็นข้าว ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ วันที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของการเริ่มปลูกข้าวเนาะ อีกอันนึงก็คือพันธุ์ข้าวนะครับ สองประเภทนะครับ ข้าวไวแสงก็คือข้าวที่จะออกดอกหรือจะผสมเกสรเนี่ยในช่วงเข้าฤดูหนาวนะครับ ก็คือช่วงที่ช่วงกลางวันเนี่ยสั้นกว่ากลางคืน ส่วนข้าวไม่ไวแสงก็คือข้าวที่ นับอายุนะครับ ขึ้นอยู่แค่มีน้ำเพียงพอไหม อ่า มีธาตุอาหารเพียงพอไหม แล้วก็อายุเนี่ยก็ตามลักษณะพันธุ์เลยฮะ
การเพิ่มผลผลิตข้าวด้วยการให้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับระยะการเติบโตของต้นข้าวนั้น เป็นการขยายผลงานวิจัยของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปยังพื้นที่เกษตรกรรมรอบศูนย์เพื่อให้เกษตรกรพัฒนาการปลูกข้าวให้มีผลผลิตได้สูงขึ้นและมีคุณภาพที่ดีขึ้นส่งผลให้เกษตรกรได้มีข้าวบริโภคในครัวเรือนได้อย่างพอเพียง และยังสามารถจำหน่ายในราคาที่ดีอีกด้วยครับ นับเป็นความสำเร็จของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการขยายผลงานวิจัยสู่ประชาชนเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ